นี้มาแนะนำในเรื่องของการเดินทางย้อนหลังนะครับของ GPS DD นะครับ อ่าอันนี้เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับมี GPS อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ ผมอยากจะรู้ว่าไอ้ GPS ตัวนี้อยู่ที่ไหนเราก็แตะครับนี่ เราจะเจอ list ของ GPS ถ้ามีหลายตัวมันจะเรียงกันหมดเลยนะครับ อันนี้มีตัวเดียวนะครับ รถเป็นสีเขียวอย่างนี้คือกำลังวิ่งอยู่นะครับ เราก็แตะครับ เราเจอว่ารถกำลังวิ่งอยู่ที่นี่นะครับ นี่เราสามารถดูภาพ Street View ได้นะครับ โดยแตะที่นี่นะครับ นี่เราจะเห็นภาพรอบๆถนนนะครับ รถวิ่งอยู่ตรงนี้นะนะครับ แล้วก็กลับไปครับ เราสามารถตามรถได้นะครับ การติดตามรถเราก็คลิกที่การติดตามตัวนี้ นี่ ปี๊บมันจะพา มันจะมีเส้นทางการตามรถนะครับ เราซูมดูครับ นี่ครับ ตอนนี้รถกำลังวิ่งอยู่นะครับ นี่ ถ้าสมมติเราตามเราก็ไปตามเส้นไอ้ไอ้สีน้ำเงินนะครับ มันจะเป็นตัวตามทางตั้งแต่บ้านเรานะครับ ไปยังตำแหน่งรถนะครับ ถ้ารถวิ่งอยู่มันก็วิ่งไปลักษณะเนี้ยนะครับ ทีนี้ถ้ารถวิ่งอยู่เนี่ย ถ้าอยากจะดูเป็นภาพ satellite เราก็แตะตรงนี้ครับ นี่ ก็จะสามารถเห็นภาพเป็นภาพ satellite นะครับ ถ้าอยากดูการจราจรก็แตะตรงนี้ครับ นี่ ถ้าเป็นสีเขียวๆนี่คือการจราจรไม่ได้ติดขัดเท่าไหร่นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ อ่า ทีนี้เราอยากจะดูในเรื่องของการเดินทางย้อนหลังนะครับ ให้เราไปที่ เมนูตรงนี้นะครับ การเล่นตรงนี้นะครับ เราแตะที่การเล่นครับ นี่ เราจะดูการเดินทางของวันนี้ใช่ไหมนะครับ มันก็จะเริ่มจับตั้งแต่เวลาศูนย์นาฬิกาของวันนี้จนถึงเวลาตอนนี้นะครับ พอเราแตะตกลงนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดของวันนี้มานะครับ ถ้าเราอยากจะดูหนึ่งสัปดาห์นะครับ เราก็แตะหนึ่งสัปดาห์นะครับ หรือจะเลือกวันเองก็ได้นะครับนะครับ เริ่มเริ่ม เริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะดูย้อนหลังหนึ่งสัปดาห์เราก็แตะหนึ่งสัปดาห์แล้วก็แตะตกลงครับ นี่มันก็ดาวน์โหลดเส้นทางนะครับเสร็จแล้วมันก็เริ่ม การเดินทางนะครับ ย้อนหลังไปหนึ่งสัปดาห์นะครับจากด้านล่างจะเป็นระยะทางรวมนะครับ ตั้งแต่วันที่เราเริ่มจับนะครับ แล้วก็เวลาในขณะนั้นๆอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้รถวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่จะโชว์ที่นี่นะครับ นี่รถกำลังวิ่งนะครับ เราสามารถเพิ่มความเร็วความช้าของรถวิ่งได้นะครับ แตะที่นี่ครับ นี่มันก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ เร็วมากๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสไลด์นะครับ เหมือนกับภาพย้อนภาพภาพเหมือนกับเราเล่นวิดีโอนะครับ เราสามารถสไลด์ได้นี่ เราสามารถดูภาพ Street View หรือภาพ satellite ได้นะครับ ก็แตะตรงนี้ครับ นี่รถก็กำลังวิ่งนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังซูมได้นะครับ นี่ซูมแบบนี้ นะครับ นี่ก็คือลักษณะของการวิ่งนะครับ ถ้ามันดูไม่ถนัดเราก็ปรับความเร็วให้เป็นช้าลงหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการดูย้อนหลังนะครับ ก็รถวิ่งไปที่ไหนเราจะรู้ทั้งหมดเลยนะครับ ดูย้อนหลังถ้าสมมติว่าในโทรศัพท์มือถือใน Application จะดูย้อนหลังได้ สิบห้า วัน แต่ถ้าดูผ่านคอมพิวเตอร์จะดูย้อนหลังได้ทั้งเดือนเลยนะครับ ได้ประมาณ เก้าสิบ วันหรือประมาณ สาม เดือนนะครับ อันนี้ผมสมมติว่าผมรีบนะครับ ยาวมาเลยก็ได้ นี่ อันนี้คือเต็มละนะครับ ทีนี้ พอดูภาพรวมทั้งหมดนะครับ เราก็ซูมดูครับว่ารถวิ่งไปที่ไหนมาบ้างครับ นี่ซูม นี่เราจะเจอภาพลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ จากเหนือจรดใต้นะครับ ไอ้จุดหมุดแดงๆตัวเนี้ยนะครับ แดงๆเขียวๆเนี่ยก็เป็นจุดที่ รถมีการหยุดนะครับ ถ้าเราแตะที่หมุดนะครับ นี่มันก็จะบอกว่าเริ่มรถหยุดนะครับ เข้าพักตอน สิบเอ็ด อ่า เข้าพัก สิบเอ็ด นาทีนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือนเจ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ สาม นาทีแล้วก็ออกจากจุดพักตัวเนี้ยไป สิบเก้า นาฬิกาสิบสี่ นาทีนะครับ สามารถซูมดูได้นะครับ อ่า พักที่ไหนเอ่ยนะครับ ซูมดูนะครับ ซูมดูนะครับ นี่น่าจะพัก น่าจะ แวะเติมน้ำมันหรือเปล่าครับเนี่ย เหมือนปั๊มน้ำมันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการใช้นะครับ Application ติดตามนะครับ ดูย้อนหลังนะครับ ก็ลองไปเล่นดูไปใช้ดูนะครับ ไม่ยากครับ